ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะพี่น้องนะ ก็ พักทานข้าวแล้วนี่ก็สระวงกลมนะครับ กำลังเริ่ม ไอหลุมขนมครกครับ กำกำลังเริ่มขุดครับกำลังเริ่มขุด ได้นิดนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ก็ จุด คลองเส้นนี้จะมี จะมีหลุมขนมครก สี่จุดนะ ตอนนี้ก็ขุดได้สองจุดละ อันนี้ก็เป็นจุดที่สามแล้วก็ ตรงมุมนั้นอีก จุดหนึ่งครับเป็นสี่จุดนะ ก็ สำหรับเจ้า เอส เอ็ม ของเราก็ติดปีกแล้วพี่น้อง ใส่ปีกมาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจาก บาดเจ็บ ปีกหัก ต้องเอาไป ให้ช่าง โรงกลึง กลึงทำให้ไอ ทำให้ใหม่นะพี่น้อง เจียแล้วเชื่อม พอกใหม่ เชื่อมใหม่ ตอนนี้ก็ จะพักทานข้าวกันก่อนนะครับเพราะว่า เที่ยงแล้ว วันนี้น่าจะ วันนี้น่าจะเสร็จครับวันนี้น่าจะสุดสุดเลยวันนี้น่าจะสุดคลอง โอ้เจ้า เอส เอ็ม นี่ มองมุมไหนก็สวยนะพี่น้อง มองท่าไหนก็สวยครับ ว้า โคตรรักเลยครับบอกตรงๆแล้วก็ ภายในห้องเก๋งก็กว้างครับภายในห้องเก๋งก็กว้าง แล้วก็แอร์ก็เย็นครับ เครื่องเสียงก็ เสียงดีครับ control ก็นิ่มขับสบายครับบอกบอกเลยว่า สุดๆครับ ก็ขับมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วครับแต่ว่า ถูกใจ ถูกใจจริงๆครับโกเบเนี่ย เจ้า เอส เอ็ม มอง มองมุมนี้บ้าง ว้า ดูยังไงก็สวยดูยังไงก็น่ารักครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิดสายจกด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ